ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิใครอยากขี่รถเบนซ์ฉันนะสิฉันนะสิใครอยากแช่ออนเซ็นฉันนะสิฉันนะสิใครอยากเป็นคนรวยฉันนะสิฉันนะสิ สวัสดีค่ะ ที่โบเปิดด้วยเพลงนี้เพราะว่าคอนโดนี้นะคะ จะซื้ออยู่เองนะคะ ก็สามารถเอาค่าเช่ามาเป็นค่าผ่อนได้ค่ะ หรือถ้าซื้อลงทุนนะคะ ก็สามารถรับผลตอบแทนหรือยิวนะคะ เกือบ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นคอนโดที่ปล่อยเช่าง่ายและผู้เช่าเต็มตลอดค่ะ และนี่คือคอนโดลุมพินีวิลล์อ่อนนุช สี่สิบหก นะคะ ที่อยู่ใกล้กับ BTS อ่อนนุชและใกล้ BTS สายสีเหลืองสถานีศรีเอี่ยม ใกล้ห้างสรรพสินค้าซีคอนศรีนครินทร์แล้วก็พาราไดซ์ค่ะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่ตึก ซี หนึ่ง ชั้น สาม นะคะ เป็นห้องขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ เป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ และวิวห้องนี้จะเป็นวิวโล่งค่ะ หันออกนอกโครงการ ใครซื้อห้องนี้นะคะ เราแถมให้ไปเลยค่ะ เตียง ฟูก โซฟา โต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัว หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลุมพินีวิลล์อ่อนนุช สี่สิบหก นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนัดชมห้องกับทางโบได้นะคะ โครงการนะคะจะตั้งอยู่ที่ซอยอ่อนนุช สี่สิบหก ค่ะ และอย่างที่ย้ำไปตอนแรกค่ะ ซื้ออยู่เองก็เอาค่าเช่ามาเป็นค่าผ่อนได้ค่ะ หากใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ